ส่วนเรื่องนี้เตือนภัยใกล้ตัวคุณผู้ชมนะ เพราะว่าหลายๆบ้านก็จะมีการจ้างแม่บ้านทำความสะอาด
ใช่
จ้างพี่เลี้ยงเด็กเข้ามาอยู่กับเรานะคะ บางทีคนที่เราไว้ใจเนี่ยอาจจะร้ายที่สุดก็ได้กับเหตุการณ์แม่บ้านมหาภัยที่จ้างมาแบบทำความสะอาดรายวัน แต่กล้องวงจรปิดจับภาพก็คือแม่บ้านแอบเอาน้ำยาฆ่าเชื้อ ไปใส่ขวดนมลูกของเจ้าของบ้าน กะจะให้สร้างสถานการณ์ปั่นป่วนแล้วขโมยของ
ครับ อืม
วันนี้มีความคืบหน้าการจับแม่บ้านดำเนินคดีกลางรายการดังเลยนะคะ แต่ว่าย้อนไปดูต้นเรื่องกันก่อน หลักฐานก็คือกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังนี้จับภาพ หญิงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นแม่บ้านรายวัน ในวงกลมนั่นก็คือขวดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่ผสมใส่กระบอกฉีดน้ำหรือฟอกกี้นะคะ
ครับ
เดินเข้าไปมุมอับค่ะแล้วเทใส่ขวดนมเอาไปให้เด็กอายุ สอง ขวบกินเคราะห์ดีที่น้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหรูย่านนทบุรีนะคะ โดยคุณหยกซึ่งเป็นแม่ของน้องผู้เสียหายยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และบอกว่าถ้าวันนั้นนะ ในขวดนมลูกเป็นสารเคมีเข้มข้น ลูกชายอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ ปกติที่บ้านจะมีแม่บ้านสองคน คนหนึ่งจะทำหน้าที่เลี้ยงเด็ก อีกคนทำความสะอาด ล่าสุดแม่บ้านที่ทำความสะอาดเพิ่งลาออก คุณหยกเลยไปโพสต์หาแม่บ้านรายวันมาช่วยงานไปก่อน แล้วให้แม่บ้านที่ประจำอยู่เนี่ยคอยสอนงานให้ พอมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดกลับพบพฤติกรรมต้องสงสัยหลายอย่าง เช่น แม่บ้านคนใหม่เดินถ่ายรูปภายในบ้านค่ะ เที่ยงเที่ยงแอบเทน้ำยาฆ่าเชื้อใส่ขวดนมที่วางอยู่หัวเตียง ดีที่คุณยายเด็กได้กลิ่นผิดปกติและลองชิมจนรู้ว่ามีการใส่สารบางอย่างลงไปถึงขั้นชิมแล้วอาเจียนเลยนะคะ แล้วเด็กอ่ะดูดนมตอนนอนหลับด้วยเด็กเขาก็ไม่รู้เรื่องอ่ะสองขวบสี่เดือนถูกไหมทางครอบครัวเลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ครับ
คุณหมอบอกว่าสารเคมียังเจือจางอยู่ต้องเฝ้าดูอาการ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดีที่ลูกเขารอดชีวิตมาได้ค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมครับ ตอนนั้นก็อาศัยช่วงชุลมุน วิ่งไปแอบหน้าบ้านก็คือหน้าบ้านพักนะครับ รอจังหวะเข้าไปในบ้าน ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมครับ คือเหมือนว่าจะหวังเข้าไปขโมยของ แต่ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าประตูเนี่ยถูกล็อกเอาไว้ ต่อมาทราบว่ามีประวัติลักทรัพย์มาก่อน จึงเชื่อว่าเป็นการวางแผนในการก่อเหตุ ก็เลยเข้าไปแจ้งความที่สน.บางโพงพางดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
อะไรคุณหมอให้ดูอาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะก็ไม่ได้มีอาการอะไรเช่นแบบไม่มีอาเจียนไม่ได้มีปวดท้องแต่ว่าเราไม่รู้ว่าสารพิษเข้าไปมากน้อยขนาดไหนสามารถที่จะส่งผลระยะยาวกับอวัยวะภายในของเขาได้ไหมซึ่งอันนี้เราเราไม่มีทางรู้ได้เลยค่ะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะแล้วก็ต่อให้ขอโทษยังไงไม่มีวันให้อภัยไม่อโหสิกรรมทั้งสิ้นค่ะแล้วก็กล้องวงจรปิดเรามองว่าสำคัญมากๆถ้าวันนี้ที่บ้านไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดเรื่องวันนี้มันจะมันจะเงียบหายไปเลยแล้วเขาก็จะลอยนวลต่อไป
แล้วคุณแม่คุณหยกซึ่งเป็นยายเด็กบอกเลยว่าโอ้โหแม่บ้านเนี่ยใจคออำมหิตมากลูกสาวก็คือคุณหยกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เอ็นดูเมตตามากเลยบอกยังคุยกับคุณแม่บอกเนี่ย
ดูแล ครับ
เราให้เงินพี่เขาวันละห้าร้อยเนี่ยให้น้อยไปหรือเปล่าน่าจะเพิ่มตังค์ให้แต่แม่บ้านวันนี้เถียงในรายการโหนกระแสเลยนะบอกเพิ่มเงินอะไรยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยเนี่ยมาออกข่าวทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงสงสัยต้องไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วเพราะทำให้คนในครอบครัวเดือดร้อน
อืม ครับ ทีนี้คุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเอาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้าน
ค่ะ
ถูกจับกลางรายการโหนกระแสเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้อง
ตำรวจเนี่ยไปในรายการโหนกระแส แล้วก็เชิญอ่ะใช้คำว่า นางแอนแล้วกันนะ
ค่ะ
ไปสอบปากคำนะครับ เจ้าตัวเนี่ยตอนลงมาก็โวยวายเลยบอกว่าที่ถูกหลอกมาให้ตำรวจจับหรือเปล่า
ป้าไม่ได้มีความตั้งใจ
อ้างว่าไม่มีเจตนาจะทำร้ายเด็กนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเข้าใจผิด
ป้าขอโทษไปก่อนหน้านี้แล้ว
ว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ในไอ้ขวดฟอกกี้เนี่ยเป็นนมแต่ทีนี้เนี่ย
ขอโทษไปในรายการตั้งก่อนหน้า แล้วทีเนี้ยป้ามีความรู้สึกว่าคุณหนุ่มหลอกป้าให้มา
มันไปขัดแย้งกับภาพวงจรปิดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ที่อาจถ้าคิดว่าเป็นนมจริงแล้วทำไม
หนูเข้าใจไหมว่า
เอาไปฉีดพ่นทำความสะอาดพื้นต่อ
แล้วก็มีคำถามใครจะเอานมไปใส่ขวดกระบอกฉีดน้ำหรือใส่ฟอกกี้อ่ะถ้าใช่ไหมบ้านไหนเอานมใส่ฟอกกี้
นั่นน่ะสิ เนี่ยมันมันขัดแย้งกับภาพวงจรปิดหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ไม่อยากให้ผู้เสียหายดำเนินคดี เนื่องจากว่าป้าก็อายุมากแล้ว ยืนยันว่าไม่เคยมีประวัติลักทรัพย์ตามที่ถูกกล่าวหาเลยนะ ส่วนเอาทำไมหลายคน โดยเฉพาะเจ้าของบ้านบอกว่าเข้ามาเนี่ยถ่ายเซลฟี่ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายรูปในบ้านเยอะไปหมดเลย ป้าก็บอกว่าก็ฉันเห็นว่าบ้านมันสวย ฉันก็เลยถ่ายเอาไว้ครับ
อืม
ป้าถามว่าป้าเคยไปทำข้าเข้าใจว่าเป็นนมมันต้องเป็นสีน้ำตาล
แต่มันอยู่ในพ็อกกี้นะป้า
ใช่แม่บ้าน ลงไปเช็ดพื้นทำไมเหรอคะ ป้าไม่ได้ตั้งใจไม่ทำร้ายป้าอย่างนี้ไม่เอาเพราะป้าอายุเยอะแล้ว
ทำร้ายยังไงครับแล้วแล้ว
ป้าไม่ได้มีความตั้งใจ
ถ้าลูกเขาเป็นอะไรขึ้นมาป้าทำไงครับ
ป้าได้ไม่เคยมีความความโกรธเขาไม่ได้อะไรกับเขาเลย
แล้วเขาไปทำอะไรให้ป้าครับ
ไม่มีไม่รู้จัก
คุณป้าเคยถูกดำเนินคดีเมื่อเมื่อปีหกเจ็ดมาก่อนหน้านี้ไหม
ขอ อันนี้ขอไม่พูดแล้วกัน
ป้าระวังรั้ว
ขอขอไม่พูดเพราะว่าถูกล่อลวงมาโดนตำรวจจับมันไม่ใช่ธุระแล้ว
สังคมไหมป้า
ประโยคสุดท้ายนี่โกรธมากนะป้าแอนบอกว่านี่ถูกล่อมาให้ตำรวจจับนะเนี่ยเพราะว่าเหมือนถูกเชิญมาออกรายการแล้วก็ตำรวจมาจับ
คือใช่ ไม่ แต่ว่าน้องนักข่าวเนี่ยคุณผู้ชมครับคือตอนนั้นเนี่ยป้าเนี่ยอยู่ในลิฟต์ระหว่างที่ตำรวจเชิญตัวอยู่ในลิฟต์นะครับแล้วป้าก็โทรศัพท์หาสามี
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกสามีว่าเนี่ยถูกหลอกมาให้มาถูกจับซึ่งนักข่าวน้องช่องสามที่อยู่ในนั้นบอกว่าไม่ใช่นะป้า
เออ เออ
ไม่ได้มาหลอกป้าให้ถูกจับนะแต่ตำรวจเนี่ยเขาดูโหนกระแสอยู่
ตำรวจตำรวจเขาดู เออ
เขาเอาดูหลักถงหลักฐานต่างๆนานาแล้วเนี่ยดำเนินคดีได้เขาก็เลยเข้าไปในรายการนะครับ
แล้วตอนแรกเนี่ยคุณป้าตอนอยู่ในรายการเนี่ยเหมือนยังท้าคู่กรณีก็คือเจ้าของบ้านว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพักแต่ป้าไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยตำรวจอยู่ข้างล่างแล้วเออ
ครับ เออ ตำรวจมาแล้วใช่ไงอืมนะครับคุณผู้ชม
อ่ะก็ได้ไปโรงพักแล้วถูกไหมคะ
ก็เนี่ยเป็นภาพตำรวจที่ นครบาลตำรวจที่บางโพงพางก็เชิญตัวป้านะครับไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ อ่าทีนี้ระหว่างที่ตำรวจเขาสอบปากคำป้าแอนใช่ไหมคะก็มีหญิงผู้เสียหายอายุ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยแหละที่มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพิ่มอีกคนหนึ่งด้วยนะคะผู้เสียหายคนนี้เขาบอกว่าเคยจ้างป้าแอนมาทำความสะอาดคอนโดย่านอ่อนนุชเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาวันแรกที่มาทำงานเลยเงินสดเขาหายค่ะ
ครับ
หนึ่งพัน บาทแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีหลักฐานวันที่สองเขาเลยแอบติดกล้องวงจรปิดจับภาพนางแอนเข้ามาทำความสะอาดแล้วภาพที่ได้มาก็คือป้าไปรื้อค้นทรัพย์สินเขาแล้วก็ไปขโมยของจากตู้นะคะเป็นสร้อยทองมูลค่า สองหมื่นหกพัน บาทและเงินสดอีก ห้าพัน บาทอ่ะพอเจ้าของบ้านเขาถามนางแอนปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้ทำพอเขาเปิดกล้องให้ดูก็จำนนด้วยหลักฐานสุดท้ายเนี่ยป้าแม่บ้านแสบก็เอาทรัพย์สินกลับมาคืนแล้วก็อ้างว่ามีปัญหาทางการเงินต้องเอาเงินไปรักษาลูกลูกเตรียมจะผ่าตัดขอร้องอย่าเอาเรื่องไปเผยแพร่นะกลัวจะไม่มีที่ยืนในสังคมฟังเสียงผู้เสียหายอีกคนหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็พอตอนรับไหมที่แรกเขาไม่ยอมรับหนูก็แบบเออหนูมีหลักฐานหมดเลยนะอะไรเงี้ยเขาเลยแบบเออนัดไปเจอนัดไปเจอตรงสี่แยก สมุทรปราการค่ะใช่แล้วก็คืนตอนนั้นแล้วเขาก็บอกเอออย่าโพสต์ลงเพจหรือว่าลงกลุ่มนะให้ป้ามีช่องทางทำมาหากิน ใช่เขาพูดแค่ว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินลูกเขาคนเล็กต้องผ่าตัดยังเด็กอยู่เลยค่ะที่เขาส่งรูปมาให้
เนี่ยแต่ว่าวันนี้สุดท้ายเนี่ยผู้เสียหายท่านนี้ซึ่งโดนไปเมื่อเดือนสิงหาคมนะคะมูลค่าความเสียหายเนี่ยเกือบ
เนี่ย ครับ
สี่หมื่น บาทวันนี้ไม่ใจดีแล้วนะคะขอแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มอีกหนึ่งคดีด้วย
ครับ ทีนี้ป้าตอนให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่บอกว่าป้าไม่เคยมีคดีเกี่ยวกับการลักทรัพย์ใช่ไหม
ค่ะ
ลองถามตำรวจคุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้านะครับสอบปากคำเสร็จสรรพท่านก็มาให้สัมภาษณ์เรื่องของป้าแอนนะครับคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยป้าถูก ดำเนินคดีนะครับทำร้ายร่างกายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและข้อหาปลอมปนอาหารนะครับภายหลังจากการสอบสวนพนักงานสอบสวนควบคุมตัวไปขออำนาจศาลแขวงพระนครใต้ฝากขังคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าคดีนี้อัตราโทษสูงและมีพฤติการอาจจะก่อเหตุซ้ำที่บอกว่าอาจจะมีพฤติการที่ก่อเหตุซ้ำนะครับเพราะว่าจากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหาเคยก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะไปทำงานเป็นแม่บ้านแล้วศาลพิพากษาลงโทษจำคุกแต่ให้รอลงอาญาไว้ก่อน นอกจากนี้นะครับในเดือนสิงหาคมปี หกแปด ก็คือไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ผู้ต้องหายังเคยก่อเหตุลักทรัพย์ในคอนโดแถวแถวอ่อนนุชผู้เสียหายรายหนึ่งชื่อว่าคุณโบเนี่ยไม่ได้แจ้งความในขณะนั้นแต่ภายหลังทราบข่าวว่ามันมีเรื่องของการผสมน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยให้เด็ก ได้รับประทานด้วย
ค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าผู้ต้องหาอาจจะมีพฤติกรรมก็คือวางยาตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วโชคดีที่ผู้เสียหายไม่รับประทานอาหารจากคนแปลกหน้าจึงไม่เกิดอันตรายก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะก็ที่มาในวันนี้เมื่อสักครู่ที่เราบอกท่านนี้ก็บอกไม่รู้ตัวเองโดนวางยาด้วยหรือเปล่านะคะทีนี้ตำรวจบอกว่ายึดโทรศัพท์มือถือผู้ต้องหามาสองเครื่องนะคะเดี๋ยวจะไปตรวจสอบข้อมูลเรื่องการติดต่อกับใครยังไงบ้างพฤติกรรมย้อนหลังต่างๆที่มันอาจจะไปเชื่อมโยงคดีอื่นเพิ่มเติมพร้อมกันนี้ขอให้ผู้เสียหายท่านอื่นค่ะถ้าเคยจ้างแม่บ้านแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้รีบมาแจ้งความได้เลยนะคะจะไปที่สถานีตำรวจในพื้นที่ก็ได้นะคะเพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ